สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า เข้าป่าค่ำแล้วพี่น้อง เห็นเห็ดเหลืองนั่นลืมใส่ถุงมืออีกแล้ว อือหือเก็บก่อนเถอะ เพราะว่าเขาเข้าค่ำแล้ว เห็ดเหลืองงามๆดิพี่น้องนี่ ใครอยู่ เข้าป่ามาค่ำค่ะ โอ้ยเบิ่งอันนี้ เบิ่งดอกนี่เด้อ ดอกนี้ว่าสิเฒ่าหรอกไปทางเขาแล้วบุญ พออยู่พี่น้องใครแน่ดอกงามงามมึงเนี่ย เห็ดเหลืองจ้ะ โอ้ยมึงเนี่ย ดอกนี่ สะอ่อนมันใหญ่มันงาม ปีนี้ว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย ใครอยู่ได้เก็บอยู่ แต่ละเห็นแป๊บๆอยู่เมื่อกี้ ดอกหนึ่ง โอ้ยเบิ่งเบิ่งอันนี้เนี่ย โอ้ยจนมันสิเฒ่าแล้วพวกนี้ โอ้ยอันนี้ อืม โอ้ย เบิ่งเนี่ยพี่น้อง งามอยู่ อันนี้แม่นบ่ดอก อันนี้แม่อัน อันนี้โอ้แม่น <laughs> นึกว่าบ่แม่นเห็ดกินเอ้า อันนี้เด้อันนี้คือทรง อันนี้เห็นบ่มันไกลกันอันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่บ่แม่นเห็นบ่ ไกลกันจนย่านได้แล้ว คันดูแล่นซะ นี่พี่น้อง โอ้ยเห็ดเหลืองเห็ดเหลืองใครเนี่ย เห็ดตะดู อ๋อ เออ หลายๆดอกอยู่พี่น้องกลุ่มนี่ เดี๋ยวจะทำความสะอาด พี่น้องเอ้ย เห็ดปีนี้ เนื้อมันแรงโพดมันก็บ่ค่อยได้ ดอกแต่ก็ดอกงามๆ โอ้ยพี่น้องพอเห็ดขอน เห็ดขอนเขาก็ขึ้น เบิ่งแหน่ อืม เห็ดขอนเขาก็ขึ้นอืม อีกประมาณ สองมือสามมือสิมาเบิ่งใหม่เห็ดขอนเขาก็ขึ้นเบิ่งแหน่ เออถ้าเห็ดขอนมันขึ้น นี่เห็ดขอนเขาก็ขึ้นเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงปีนี้ บ่มีฝนเลย อืม แต่ก็พอเห็ดขอนอยู่นี่ เดี๋ยวอีก กำลังงามเลยเห็ดขอนนี่ อืม อีกสามสี่มื้อมาเบิ่ง อืม เจอเห็ดขอนจ้ะพี่น้อง ย่างมาแป๊บหนึ่งเจอเห็ดขอน อืมกล้องบ่โฟกัส เจอเห็ดขอน นี่ เก็บไปแกงเลย ยำปึดๆเนาะมึงเนี่ย นี่ นี่แหละมันแรงแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ อืม เสียงนก อือฮึ นี่เอาออกมาทั้งแผงรถเนาะ แกงเห็ดขอนละมื้อแลงนี่ก็ได้ เห็นอีกอยู่ กลุ่มหนึ่งแม่นบ่เดี๋ยวเด้อจ้ะ เจอเห็ดเผิ่งดอกหนึ่งจักเถาไปดอกพี่น้อง โอ้ อุ้ยงามอยู่ได้แล้ว ดอกเดียว สิไปแกงเห็ดรวมมานี่อืม ดอกเดียวดอกเดียว นอกนั้นก็ เจอเห็ดเผิ่งเกาลักสองดอกจ้ะ อะ ดอกเดียวก็ เก็บ โอ้พี่น้องมึงเนี่ย มาพ่อมันเห็ดขอน กอบักใหญ่ เฒ่าแล้วก็เลือกเอาแต่ดอกใดที่มันได้ล่ะ อืม อืมเนี่ยนี่ อืมเลือกได้เอาแต่มันใดมันเอาได้นี่ กอใหญ่คักเบิ่งแหน่อีพ่ออีแม่ อืม จั่งซี้ก็เอาเราต้องเอาไป แกะเบิ่ง นี่ อืม เห็ดขอนเห็ดขอนค่ะ อืม อืมเนี่ยโอ้เสียดายเนาะ มาพ้อมันเฒ่าแล้ว อืมดอกใหญ่แท้อันนี้ อือ อืม อันนี้มันก็ยังน้อยอยู่น้อยก็น้อยใหญ่ก็ใหญ่ โอ้ย ดอกงามพี่น้องมีแต่ดอกงามๆนี่มันกำลังขึ้นพี่น้องนี่ ขึ้นไปทั่วเลยเด้นี่ เห็ดขอนทั้งนั้น นี่ นี่ตะปอดตะแปะอยู่ อือฮึ เบิ่งแหน่ กลุ่มนี้อีกพี่น้องเอ้ยเห็ดขอน อืม เอาแต่อันใดมันเอาได้ ดอกน้อยแล้วเราก็อย่าเอาดอกใหญ่เลยก็บ่เอา อืม เอาเอาเอา ตีลังกา เออ เห็ดอื่นบ่พ้อพ้อแต่เห็ดขอนก็โอเคอยู่ อืม นี่มันน้อยอยู่จ้ะ นี่มาเบิ่งกลุ่มนี้อีกพี่น้อง เบิ่งมันขึ้นนำขอนนี่นี่ โอ้ยโอ้ย อืม ได้แกงอยู่เห็ดขอนก็ได้ เบิ่งกลุ่มนี้พี่น้องสิให้เบิ่ง นี่ มันขึ้นหลายโพดโพบาดนี้เห็ดขอน อันนั้นมันขึ้นจนบานจนเฒ่าพี่น้อง อืม อือฮึ ว่าสิบ่ได้เฮ็ด โอ้ยอืม มักดึงสิล่ะเออ ได้แกงมีผักอีตูอยู่อืม อืม เบิ่งแหน่พี่น้องมันมาขึ้นอยู่ป่าหญ้านี่ อืม อือฮึ พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิบุกเก็บก่อนเด้อพี่น้อง เห็ดขอน ขึ้นอยู่ขอนสน เบิ่งแหน่พี่น้องได้อยู่เด้มื้อนี้เบิ่งแหน่ว่ามันสิบ่ได้ได้เห็ดขอนนี่แหล้ว งามๆทั้งนั้นเลย งามคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ <laughs> เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ อือฮึเอา ขึ้นมาเลย บ่ได้ถอนยากเนาะอืม มันขึ้นโอ้มันขึ้นอยู่อันนี้ง่ายเลยนี่ อือฮึ ไปตัดขาเทียเดียว เบิ่งกลุ่มนี้พี่น้องเอ้ย อือ ขอนไม้ที่มันตายทั้งนั้นนี่จ้ะแถวนี้เขาเจ้าตัดมัน นี่ นี่ขอนไม้เขาเจ้าตัดมัน งูมาเก็บอันนี้คือเก่า มันก็แซ่บอยู่เดะล่ะพี่น้องเห็ดขอนลางคนเพิ่นก็ว่ามันบ่มักแบบนี้เนาะ มันก็ยำดังกึดๆดี อือ บ่มีคนจับกล้องให้ก็เลย ดึงเอา บ่ได้ตัดปุดๆไปเลย อือ งามเนาะงามงามขาวงาม อือ ถ้ามาช้ากว่านี้โอ๊ย บานทิ้งหมดแล้วเบิ่งเบิ่งทรง แต่ปานนั้นมันก็บานแล้วนะ อืมมันขามันเอ้ย ขาวงามดี อือฮึ งามบ่พี่น้องมึง เบิ่งกลุ่มนี่งามงามอยู่ป่าหญ้าเลยนี่นี่ อันนี้ก็ เฒ่าแล้วบานแล้วบ่เอามันปล่อยมัน โอเคพี่น้อง แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ กลับบ้านแล้วล่ะอืมนี่ได้พอแล้ว ว่ามันสิบ่ได้ได้เห็ดขอนเต็มเลยนี่งามซ้ำ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ